ああ、気持ちいいな。
สวัสดีครับ KWANLUNBAN นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่วง Open นะครับผมนะหรือว่าช่วง โอเม่งโอเม่งฮะ งงนะโอเม่งคืออะไรฮะก็เป็นช่วงแกะของนะแกะกล่องแกะนู่นแกะนี่ที่เป็นกาชงกาชาหรือว่าการสุ่มการ์ดหรือว่าการสุ่มกล่องอะไรเงี้ย ฮะช่วงโอเม่งฮะ หรือว่าย่อมาจาก Open นั่นเองฮะ นะครับผมวันนี้ก็จะมา เปิด กาชา10ใบฮะ เพราะว่าทางทีม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขาโดเนทมาให้ผมนะโดยที่ผมไป เหมือนผมไปขอครับให้แบบ ผมอยากเปิดกาชาครับพี่ กับเพื่อนครับน้องอย่างเงี้ยฮะแล้วเขาก็แบบ เอาไปเถอะเท่าไหร่วะ50 บาท50 บาทเขาก็โอนมาให้ครับขอบคุณด้วยนะฮะขอบคุณ ขอเช็คก่อนนะผมก็จำชื่อไม่ได้ว่า ใครส่งโดเนทมาให้ผมบ้างนะเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมีนะครับก็จะมีนะฮะ ก็จะเป็นหนึ่งเลยฮะน้องสาวผมนะฮะน้องซิ่วนะฮะน้องซิ่วนะครับผมเราขึ้นตรงนี้นะฮะ นะครับผมนะส่วนคนที่สองก็ จำไม่ได้ฮะหาก่อน <laughs> หาก่อน ส่วนคนที่สองนะครับผมก็เป็นเพื่อนผมนะคุณเดนะเดี๋ยวผมแปะขึ้นไว้ข้างบนนะฮะ คุณเด นะผมนะ แล้วคนที่สามนะฮะก็ คงไม่พ้นใครนะฮะ ก็คงไม่พ้นใครก็เป็นพี่สาวผมเองนะสปอนเซอร์รายใหญ่นะฮะผมขอ50นะฮะ แต่พี่เขาฟังผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะเขาโอนมาให้500ฮะนะผมมาขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงนี้ฮะ คนที่สี่นะครับผมนะคนที่สี่นี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรฮะ น้องผมนะเป็นน้องรุ่นน้องทำแบบ ที่ทำงานด้วยกันนะหรือ VJ นะฮะ ก็เป็นน้องเหมานะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมมาขึ้นวาร์ปตรงนี้นะฮะ คนที่ห้านะครับคนที่ห้านี่ก็เป็นเพื่อนนะก็คือเอาไงครับก็คือตากล้องนะฮะตากล้องก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวโดเนทให้อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวผมเอาขึ้นวาร์ปตรงนี้ครับผมนะ ก็ตามนี้นะฮะรวมยอดจริงๆแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ750นะฮะประมาณนะฮะโดยประมาณ750นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิด กาชาคือไข่ในเกม Ragnarok ครับผมนะเปิด10ใบนะฮะว่าผมจะเกลือเค็มแค่ไหนหรือจะหวานเจี๊ยบนะฮะ <laughs> แต่ผมคิดว่าผมน่าต้องหวานเนี่ยผมเป็นคนดวงดีอ่ะ มันต้องแบบ เป็นคนเฮงอะไรอย่างเงี้ยครับเงินพี่เงินน้องอย่างเงี้ยมันต้องแบบทำให้ผมปังไง นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม user ทุกคนพี่ๆน้องทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน ครับผมเดี๋ยวก็วันนี้เราจะมา ดูนะว่าเราจะเค็มเกลือหรือว่าเราจะหวานเจี๊ยบนะฮะ อยู่ในช่วงนะฮะ โอเป้งนะฮะหรือว่าโอเม่งนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ละเมงนะฮะ แล้วผมก็ซื้อ พอยต์มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิด10ใบฮะ เดี๋ยวผมขอหาทำเลที่เปิดแบบ มันต้องแบบนะ มันต้องโอเคกันนี่ไม่ใช่แบบเปิดแล้วแบบ มันไม่มีที่สิงสถิตใจแบบว่าแบบ เราจะทำยังไงดีว่าเปิดตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาทำเลแบบเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเราก่อนนะครับ จัดมาดิครับ10ใบฮะคนอื่นเขาเปิดเป็นร้อยฮะ ผมเปิด10ใบฮะ <laughs> ผมเอ้ยมันไม่ได้10ใบดิ11ใบด้วยอ่ะซื้อต่อรออะไรอ่ะ ซื้อครับผมได้ละ นะครับผมก็จะเป็นไข่ตัวนี้นะฮะ10ใบอาจจะ ผมเชื่ออย่างนึงฮะว่า มันมีที่เปิดลับนะคนอื่นอาจจะยังไม่รู้นะแต่ที่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าขลังจริงฮะ ขลังแบบขลังลืมเลยฮะ <laughs> ขลังลืมเลยทุกคน เดี๋ยวผมพาไปให้ดูมันเป็นที่ลับผมฮะ สักครู่นะฮะ นี่ฮะมันก็คืออิสรุตนะฮะหรือว่านักดาบนะฮะ เราก็จะเดินมาตรงนี้ฮะ ทางด้านขวานะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะตรงเนี้ยในห้องนี้มันคือเพื่อนทำ quest อะไรผมไม่รู้นะครับแต่รู้สึกว่า มันเป็น ที่สิงสถิตที่เอาไว้เปิดแบบว่าเปิดของแล้วได้ของดีอ่ะคุณเข้าใจไหม <laughs> มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจผมอะ นี่เลยตรงนี้เลยครับผมนะนี่ ดูเท่ไหม แบบดูเฟี้ยวอ่ะ นะแน่นั่งหล่อๆเลยครับ เราจะค่อยๆเปิดนะ ใบแรกเลยนะทุกคนใบแรก ผมก็ไม่รู้เกลือไม่เกลือแต่ผมคิดว่าไม่เกลือมี11ใบอ่ะเอาดิ ไปฮะใบแรกเลย ขอชื่อขึ้นพอละ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยผมได้ Shadow ว่ะ แต่ผมไม่รู้ว่า Shadow ดีไม่ดีนะแต่ถือว่าได้แล้วอ่ะหนึ่งอย่างนะ เขาบอกว่าทาง Gravity นี่เกี่ยวกับระบบการเปิดกาชาเนี่ย มันเกี่ยวเหมือนเราไปงานวัดอะใส่สอยดาวอะถูกไหม เพราะฉะนั้น ถ้าของมันหลุดไปแล้วอะ เราก็ต้องรอเขาเรียกว่าไงนะ สคริปต์ใหม่ที่เขารันขึ้นใหม่แรนดอมอีกทีหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เขาไม่มีใครเปิดเลยในเมืองไม่มีใครเปิดเลย ขอชื่อลั่นแบบลั่นทั่วจอได้ไหม ไป อะไรเนี่ยเอากล่องอะไรไหมเนี่ย โอ้โห ไวโวชั่น บ้าไปแล้วผมไม่ได้เก็บเลเวลเศร้าเปลี่ยนแบบ ผมลืมเมื่อกี้ผมลืมผมเข้ามาผมลืมไง ผมต้องทักทายแม่ชีก่อน แม่ชีครับแม่ชี แม่ชีครับ ขอดวงนะฮะขอดวงนะครับนะผมนั่งนะคุณแม่ชีขอดวงนะ นี่ผมกลับไหว้บูชาท่านแม่ชีนะฮะท่านแม่ชีต้องให้พรผมนะ เดี๋ยวจะดูว่าถ้าแม่ชีให้พรเป็นไงฮะ ไปต่อ อะไรครับเนี่ยฟู้ดบ็อก โอ้แม่ชีคุณแม่ชีครับคุณแม่ชีไม่ได้กินเขาเรียกว่าฮะไม่ได้กินกับข้าวมานะเลยแบบแบ่งกับข้าวให้ผมใช่ไหมฮะ ไม่ดีนะแม่ชีไม่ไหวนะพึ่งไม่ได้คนนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้หนี ไปหาคุณตาเนี่ยคุณตาแบบคุณตาน่าจะแบบ ให้โชคให้ลาภผมอะไรเงี้ยผมเป็นเด็กเด็กตาดำๆอะไรเงี้ย เกี่ยวไหม โอเคผมนะก็เราเปิดมากี่กล่องวะ3กล่องป่ะ3กล่อง เหลือหน่อยวะ เหลือ1 2 3 4 5 6 6 7 8เหลือ8อันครับผมนะเลข8เขาเรียกว่าเลขมงคลนะ เลขมงคล พระคนจีนเขาเรียกว่าเลขโป้ยฮะ เพราะฉะนั้น มันต้องได้ดีครับผม ไปดูกัน โอ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหไม่ซ้ำกันเลยกล่อง โอ้โหตายแล้ว ย้ายมุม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 
จะทำเทรนให้เหรอ ทำเทรนกางเกงให้เหรอเนี่ย
นั่งแบบชิวๆเลยนั่งชิวๆนะ
โอ้เพลินเอาเพลินพัง
ตัวเดี๋ยวผมจะเปิดสามกล่องรวด
ไปพังเอาไป มันจะเอาของข้างใน
ปากของแร่
ไม่มันจะเอาของข้างใน
ของแร่หน่อยครับของแร่หน่อยครับขอของแร่ครับ
มันจะเอา ไฟแช็ก ใช่แล้วล่ะมันจะเอาไฟแช็ก
แร่จริงๆแร่มาก
อุ้ย
เอาไว้ไหมผมทำไม เอาไหมผมทำไม
หมันเขี้ยวหมันเขี้ยวหมันเขี้ยว
อันนี้อะไรเนี่ย วิ่งวันเอาไหมผมทำไมผมไม่ได้เก็บเลเวล
เจ็ดแปด เจ็ดแปด
โอ้โหเหลือ 4ใบแล้วไอ้ตายเด้อ ได้ Shadow มาเดียว Shadow อะไรก็ไม่รู้
จะดูง่ายๆ
Shadow Shadow ง่อยๆคือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้เศร้าอยากร้องไห้
จะโดน
ผมว่าตรงนี้มุมดีสุดแล้วจากที่ลองมานะ เมื่อกี้ผมเปิดได้ Shadow ตรงนี้ใช่ปะ ถ้ามันได้ของอีกแสดงว่า ทุกคนตรงเนี้ยทำเลดีสุดแล้วไป เฮ้ย Shadow เหมือนกัน เมื่อกี้ผมก็เปิดได้ Shadow ตรงนี้เลย เนี่ยเอาไม่ใช่ครับผมนี่ ก็ผิด <laughs> เดี๋ยวนะ นี่ผมเปิด Shadow ไม่รู้ Shadow อะไร ผมอยากได้หมวกผมไม่ได้อยากได้ Shadow จริงๆอะ แต่ก็ได้มาแล้วก็ได้ก็ดีฮะก็เก็บไว้ แสดงว่าทำเลตรงนี้มันได้นะไปแล้วเปิดเลยปึ๊บ เฮ้ย Shadow อีกแล้ว สามอันแล้วนะมุมเนี้ย3 อันนะ Shadow อ่ะ น่าจะเหลือ2 อันฮะไปต่อครับผม โอ้โห น้ำตาจะไหล potion มาทำไมเนี่ยไป จบแล้วครับผมหมดแล้วฮะ ก็เปิดขำๆหอมปากหอมคอนะ <laughs> ถามว่าดีไม่ดีก็ ไม่รู้อ่ะผมขอส่องก่อนว่ามันดีไม่ดีอ่ะไม่รู้ Shadow อะไรอ่ะ แต่อยากได้หมวกกับเกราะมากเลยครับหรือไม่ก็ เขาเรียกว่า seal card อ่ะมัน ไม่มา
มันไม่มีที่ยืนแล้วเหรอ
มันไม่มา ให้ผมอ่ะ ผมเศร้าเนี่ยแบบ
ไม่มีที่ยืนแล้วเหรอ
ได้อย่างน้อยก็อย่างน้อยมันก็ได้ Shadow สามอันนะ แต่ไม่รู้ Shadow อะไรอ่ะคุณ เฮ้ย Shadow อะไรกันเนี่ยปึ๊บ โอ้โหเผา demon เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เหมือนจะดีเพิ่ม attack speed ด้วย อันนี้เหมือนจะดีนะเนี่ย อันนี้เหมือนจะดีนะทุกคน นะ เหมือนจะดี เหมือนจะดีดีเลย เพิ่ม attack ด้วย
อืม
ต้องไข่ใส่คู่กับชิป Shadow อ๋อโอเคเข้าใจละ มันเป็นสายของโจรนะฮะนี่ อย่าลืมครับ
อ่าตกใจนึกว่ากัดใส
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ ทุกท่าน ทุกคน พี่ๆน้องๆและเพื่อนๆ ขอ ขอบคุณจริงๆครับ ขอรายชื่อใหม่นะรายชื่อใหม่ฮะผมให้เครดิตนะ คนที่มีน้ำใจให้ผมหรือว่ารักผม ผมขอบคุณมากครับผมนะที่ช่วย support ให้ฮะจะได้มีคลิปเปิดอีกฮะ แล้วรอบหน้าไข่ใหม่ก็ support แบบนี้นะฮะก็ดีนะฮะ <laughs> ขอบคุณน้องซิ่วด้วยครับผมน้องซิ่วด้วยนะขอบคุณน้องซิ่วด้วยนะครับผม
เอาอีกแล้ว
แล้วก็เนี่ยขอบอกเลยนะฮะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ขอบคุณเพื่อนเดย์ด้วยครับผมนะขอบคุณเพื่อนเดย์ด้วยครับแล้วก็
ไม่เอาสายไม่เอาสาย
ขอบคุณพี่สาวนะฮะพี่สาวเราก็สปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะผู้สวยสดและงดงามตลอดไปนะฮะ
ไม่เอาสาย มันยิ่งมาเหมือนยิ่งยุอ่ะ
<laughs> พี่ไอซ์นะครับผมนะขอบคุณพี่ไอซ์ด้วยนะครับ
ยิ่งมาเหมือนยิ่งยุอ่ะ
แล้วก็ขอบคุณน้องเหมาด้วยนะฮะที่ทำให้พี่ได้มาเปิดคลิป เปิดกาชานะฮะในช่วงโอเปงนะฮะโอเปงนะฮะจริงๆก็คือช่วงโอเพนนั่นแหละทุกคน แล้วก็ คนนี้ก็เป็นขาดไม่ได้ฮะตากล้องฮะขอบคุณตากล้องด้วยนะผมนะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนะฮะ คือเปิดแค่10ใบ ถ้ามองในแง่ดีๆก็ ชาโด3อันกับ กล่องนี้ก็มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ แต่จริงๆผมอยากได้หมวกนะ อยากได้หมวก